สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
พี่เซียนเย่บอกว่า ฉันเคยเป็นนางแบบพาร์ทไทม์ให้กับนิตยสารระดับล่าง แล้วยังคิดอยากจะเป็นนางแบบให้กับแบรนด์แฟชั่นอันดับหนึ่งของประเทศ อย่างบิน ฉันก็เพ้อฝันไป เว้นแต่ว่า เอ๊ะ เซียนเย่ทำไมเธอถึงอยู่ไม่เป็นสุขขนาดนี้ ฉันฉันขอโทษค่ะพี่จุ้ยเซียนเออฉันจะเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะคะ สำหรับแผนสุดท้าย เราจะเก็บตัวตนจอมปลอมของเธอต่อหน้าจุ้ยเซียนเอาไว้ พี่เซียนเย่บอกว่าฉันควรทำงานของตัวเองให้มากๆ คว้าโอกาสต่างๆ และทำตามพี่จุ้ยเซียนพูดไว้นะ ด้วยวิธีการเหล่านี้ในอนาคตจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในวงการนางแบบได้อย่างแน่นอน ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ทำไมเปิดโปงฉัน หรือว่าเธอต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์จากฉัน พี่เซียนเย่เมื่อคืนสามีและลูกชายของฉันชื่นชมคุณจากใจเลยนะ อย่าเขินเลย คุณสมควรนะ <laughs> ว้าว ฉันนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะนั่นนะสามีของเธอเป็นคนดี แถมลูกเธอก็โคตรจะน่ารักเลย ว้าว อู่ซวง แต่งงานและมีลูกแล้วเหรอ ไม่น่าล่ะ คุณถึงปลดปล่อยเสน่ห์ที่แตกต่างออกมา การมีรูปร่างที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่คลอดลูกเช่นนี้ ยายปีศาจน้อย พี่รักเธอมากกว่าเดิมอีก <laughs> อ่ะ เอานี่ไป และเอาไปให้สามีและลูกของเธอได้มาดูการแสดงนี้ ขอบคุณนะพี่ ในตอนที่หลินตู้เห็นฉันในชุดเปิดเผยแบบนี้ และทำการแสดงก็จะต้องมีอาการหึงแน่ๆ ให้บัตรเชิญแก่นางแบบที่สตูดิโอน่าจะดีกว่า ทำไมเย็นนี่ถึงได้รับการปฏิบัติที่ดีแบบนี้กันเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันได้นั่งตำแหน่งผอ.ของวิน แกจะเป็นคนแรกที่ฉันจัดการเลย ยิ่งไปกว่านั้น จู่ๆนางแบบธรรมดาธรรมดาอย่างแกไต่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครเชื่อหรอกว่า จะไม่มีใครคอยหนุนแกอยู่นะ ฉันต้องหาเรื่องสกปรกสกปรกของแกให้เจอ แกจะได้ปิดปากให้สนิท ที่คาเฟ่ ขอแสดงความยินดีกับเฉินที่ผ่านการคัดเลือกไอดอลโปรดักชั่นได้อย่างลุล่วงด้วยดีไชโย ที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆ การผ่านการคัดเลือกก็เป็นแค่เรื่องปกติทั่วไป ไม่งั้นฉันจะพูดถึงความฝันของฉันได้ยังไงล่ะ แต่เดือนหน้านายก็จะปรากฏตัวในรายการทีวีแล้วนะ วงการบันเทิงนี่มันโหดร้าย ฉะนั้นฉันกำลังคิดว่าจะหานายหน้าระดับท็อปให้กับนาย ลิลลี่และฉันได้ทำการพิจารณาบางส่วนเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายเราก็เล็งเป้าไปที่เจียงปิงปิง เจียงปิงปิงเหรอ เธอคือนายหน้าระดับท็อปของบริษัทมาลายบันเทิงเลยเนอะ อีกอย่าง ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอที่หายไปจากวงการเป็นปีแล้วด้วย ใช่แล้ว เจียงปิงปิงและสามีของเธอ หมางซิง ร่วมกันก่อตั้งบริษัทมาลายบันเทิงขึ้นมา ทั้งคู่มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกัน โดยเจียงปิงปิงรับผิดชอบในการโปรโมทและการตลาดของศิลปินของพวกเขา ในขณะที่หมางซิงคอยกำกับดูแลเรื่องเงินทุนอยู่เบื้องหลัง หมางซิง เจียงปิงปิง เนื่องจากมาลายบันเทิงเติบโตขึ้นกว่าเดิม หมางซิงก็กลายเป็นพยองตนขึ้นมาเช่นกัน เขาเริ่มนอกใจเจียงปิงปิง ถึงกับเลิกกับเจียงปิงปิงเพื่อไปอยู่กับเมียน้อยของเขา เจียงปิงปิงได้ยื่นฟ้องหย่าเมื่อเดือนที่แล้ว และกำลังต่อสู้เพื่อสิทธิในการปกป้องบริษัท และสิทธิในการเลี้ยงดูลูกสาวของพวกเขา ไอ้ผู้ชายน่ารังเกียจเอ้ย แต่พี่ครับ เจียงปิงปิงตอนนี้กำลังหมกมุ่นกับการจัดการเรื่องส่วนตัว และอาจจะไม่อยากข้องเกี่ยวกับเรื่องงาน พี่มีแผนที่เอาเธอมาทำงานได้ยังไงหรอครับ ตอนนี้เธอต้องการความช่วยเหลือ พี่จะโอกาสเพื่อใกล้ชิดกับเธอ คุณผู้หญิงคะ ฉันเพิ่งพบว่า เลี่ยนเซียนลูกสาวของเจมิปิง อยู่โรงเรียนอนุบาลและห้องเดียวกับคุณชายน้อยนะคะ อืม เหรอ ดูนี่สิคะ ว้าว เธอน่ารักมากเลย พรุ่งนี้เราไปรับจั่วที่โรงเรียนกัน ไม่แน่อาจจะได้เจอกับเจียงปิงปิงก็ได้นะ เจียงปิงปิงและจุ้ยเสียนเออประสบกับอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกัน ทั้งคู่ต่างก็เผชิญกับช่วงเวลาที่วิกฤตในชีวิตของพวกเขา ทำไมเราไม่จัดการเรื่องทั้งสองเรื่องพร้อมกันเลยล่ะ เข้าร่วมการแสดงของจุ้ยเสียนเออและสร้างความคุ้นเคยกับเจียงปิงปิง คว้าโอกาสที่จะช่วยเหลือพวกเขาทั้งคู่ <laughs> แบบนี้ฉันก็จะได้ทั้งชุดสำหรับการออกรายการวาไรตี้และนายหน้าระดับท็อป บางทีเราอาจจะจัดหาคู่หมั้นกับจั่วได้ด้วยนะ <laughs> นี่คือเสียงของการวางแผนใช่ไหมนะ หรือเราแค่คิดไปเอง